เรื่องราวดีๆแน่นอนนะคะพรุ่งนี้ก็ขอเรียนเชิญน้องๆสื่อมวลชนที่รักนะคะ ไปที่เทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ช่อง 7 นะคะ รู้สึกจะเป็นสตู 8 มั้ง ไปดูกันว่าจะมีอะไรรับรองก็น่าจะเป็นเรื่องดีงาม เป็นเรื่องชุ่มชื่นหัวใจของเหล่าแฟนนางงามทั้งหลายนะคะ ที่ได้มาดูอะไรสนุกสนุกรับรองต้องสนุกแน่นอน แล้วก็มันลุ้นด้วยความตื่นเต้นร่วมกันค่ะ
ทุกคำถามที่หลายๆคนสงสัยพรุ่งนี้แม่ปุ้ยจะตอบหมดเลย
ตอบหมดเลยค่ะพรุ่งนี้ก็ไปคุยกันนะคะ ว่าใครอยากรู้อะไรไปได้เลยค่ะ
ไม่เม็ดแล้วนะแม่ไม่เม็ด
ฮะที่ผ่านมาไม่เคยเม็ดนะ
ก็บอกให้ไปรอวันพรุ่งนี้ดีกว่า
ไปรอวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันที่ 22 เมษายนนะคะ บ่าย 2 โมง เราก็จะเริ่มพูดคุยกัน ก็เอาเป็นว่าทั้งฝั่งเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็ TPN Global ก็นั่งอยู่ด้วยกัน พี่ๆสื่อมวลชนมีอะไรที่จะ สอบถามพรุ่งนี้ไปลุยกันเลยค่ะ
เป็นการจับมือครั้งยิ่งใหญ่ของแม่ปุ้ยเป็นการพลิกวงการนางงามแน่นอน
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ก็เรียกว่าจริงๆแล้วเป็นการ พลิกหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบของMiss World Thailand นะคะ เริ่มจากชื่อเลย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีอะไรสนุกสนุกเราไปเมาส์กันค่ะ
เซอร์ไพรส์ใหญ่ไหมคะ
ค่ะ
เซอร์ไพรส์ใหญ่ไหมคะ
อุ้ยจริง ๆ ก็จะบอกว่าใหญ่ก็ใหญ่นะเออเดี๋ยวไปดูไปดู
แต่ก็เหมือนหลุดออกมาแล้ว ก็รอพรุ่งนี้ตอบทีเดียวเลยดีกว่า
อาจจะหน้าแตกก็ได้นะ
อ๋อ
ไปลุ้นไปลุ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ